หลังข้างหน้าดินครับ นี่ครับหลังนี้ กับหลังนี่นาสิบยูครับพี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังพี่ เบื้องครับ อู้สิยูบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบ็ดคือโค้งคำนับคำนับแท้แห้งแท้ ครับพี่น้องหลังข้างหน้าทรงมีอาการครับ ครับ มาลุ้นกันว่าใส่ไดนะครับ ครับพี่น้องเบื้องหลังข้างหน้าครับ อุ้ยหมูผักหมูแน่ อุ้ยตีปลาแตกมาเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ ครับผมอุ้ยอยู่เนาะ ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใส่โล่ครับ เบิ่งครับ อุ้ย เดี๋ยวเอาสวิงตักเอาก่อนครับ สวัสดีครับหาอยู่หากินทินล่าสีครับ ก็ เมื่อคืนไปเปิดแมงจีซ้อนนะครับฝนตกบ่ได้เหยื่อนะครับ ครับผมก็เลยมาไต่ปูนะครับตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มนะครับ ครับเธอแรกว่าสิไปใส่กุดข่านะครับ ก็ได้มาส่งตะเภาครับฝนตกแห้งน้ำขึ้นหลายครับ ผมคิดว่าปลาน่าจะขึ้นมาเล่นนะครับกับเบ็ดเจ็ดสิบห้าหลังครับหลังหนึ่งบ่ได้ยากครับ บางทีบางหันกัด ไอ เบ็ดออกจากปลานะครับ ครับผม ครับ นี่นะครับบรรยากาศกบเขียดห้องครับ ก็พี่น้องมันคอมเมนต์มานะครับว่าบ้านเจ้ากินลูกคอกบ่มันว่าบ้านผมบ่กินปลาลูกคอกครับ ขนาดเดือนนี้เพิ่นยังบ่ใส่นะครับป่าในหน้าน้ำหลายครับ บ้านผมในหน้านะครับเพิ่นบ่ใส่ครับ เพิ่นสิใส่อีกประมาณ เดือน สิงหาพุ่นนะครับผมว่า ครับผมประมาณนั้นนะครับเพิ่นสิใส่สิงหาครับ เพราะว่าเพิ่นถาใส่ช่วงป่ามีเหยื่อหลายป่าอ้วนนะครับให้ป่าออกลูกได้หลายก่อน ครับผม ก็เดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้านะครับว่าเหยื่อปูสิมีผลงานมั้เนาะครับปูก็บ่ค่อยหลายครับตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิพ่อกับเบ็ดบ่ครับเบ็ดเจ็ดสิบห้าหลังครับ ครับ เดี๋ยวจังไปลุ้นน้ำกันนะครับมื้ออื่นเช้า ครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสี่สิบห้าครับ ครับกับบรรยากาศบ้านเฮานะครับกุดน้ำใสครับผมส่งตะเภาครับ ก็ฝนตกดูครับหาเหยื่อไม่ยี่ซ่อนบ่ได้ ครับผมก็เลยน้ำขึ้นหลายพร้อมครับ ครับมาลุ้นน้ำกันว่าสิมีแต้มบ่นะครับเก็บกูเบ็ดนะครับ มีโตมีแต้มให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่นะครับ ครับผมกับเหยื่อกระปูครับ ครับไปลุ้นน้ำกันเลยครับ ครับพี่น้องหลังแหลก ครับอุดมสมบูรณ์ครับนกเป็ด บินออก ครับผม หลังแหลกเป็นยังไง ครับเหยื่อยั่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมสิเก็บนะครับเพราะว่าผมต้องเอาไปใส่ว่าจะไปใส่เบ็ดกุด กุดข่าครับ เหยื่อหายากครับตอนนี้ ครับหลังสองกินบยูครับโอ้ยเสียดายครับ มึงครับ ครับเหยื่อหลังหนีตายครับ มีแต้มพี่น้องเบิ้งบนอ้อครับ ครับเสานี่ครับ ครับพี่น้อง มันเอียงอยู่ในหญ้าครับ ง่ายง่ายอยู่ในหญ้าครับพี่น้องเลย เอียงล่ะ โอ้ยปลาครับปลาคอ ครับน้ำขึ้นแห้งนะครับ ครับผมขึ้นแห้ง ฝนตกดุครับ บ่แน่ใจว่าปลาน่าจะขึ้นไปฟังผุนแล้วเนาะครับ น่าจะขึ้นไปฟังผุนแล้วครับเพราะว่าฟังผุนบ่แม่นเขานะครับมีแต่หญ้าครับฟังถัดไป ครับผม ไปลุ้นกันต่อนะครับว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับเก็บกูเบ็ดน้ำกันเศร้านี่ครับ ครับ น้ำเลิกครับอยู่นี่ ครับหลังนี้กินบยูครับพี่น้อง ครับผมสวบรุดปูรุดนะครับ กลับไปลุยกันต่อครับเบ็ดยังหลายนะครับ ครับหลังข้างหน้าดินครับ นี่ครับหลังนี้ ครับหลังนี้นาสิบยูครับพี่น้อง อันนี้บยูนะครับเปียกน้ำครับเปียกน้ำไม่ไหมเลยบยูครับตัวนี้ ครับเบิ้งตัวนี้นะครับว่าที่ใส่ไดครับ เหยื่อปูโอ้ใส่สวยๆครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้ยหมุนปลาข้างแน่ครับใส่งามๆครับเหยื่อปูเขา ครับผม ครับใส่งามนะครับ ครับมาแต้มแรกนะครับ ครับ ถือว่ามาแล้วครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาแต้มแรกนะครับของเสานี้ครับ รุ่นไข่ไก่ครับ ครับสองหลังนี้ เหยื่อยังยังครับโอ้พี่น้องเบื้องหลังพี่ เบื้องครับ โอ้สิอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบ็ดคือโค้งคำนับคำนับแท้แห้งแท้ เบื้องครับมาลุ้นกันว่าสิอยู่บ่นะครับเดี๋ยวเตรียมสวิงกันครับ ครับ โอ้อยู่เวลาพี่น้องเลย เบิ้งเบ็ดครับ อยู่เนาะ คือบุติงล่ะ อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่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  โอ้ยใส่สวยครับ โอ้ย ครับ ใส่สวยครับ กินเลิกพร้อมนะครับพี่น้อง อุ้ยอ้วนดีครับปลากุดไหมครับ เบิ่งครับ ก็เสียงนกเป็ดนกเป็ดหลายครับนกเป็ดน้ำนกตุ่มนะครับนกเจ้านกกระย่างครับ ครับ ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวเก็บ อ่าปลาใส่สอบกันครับ ครับแต้มที่สองของเสานี้นะครับ ครับไปลุ้นกันต่อไปเก็บกู้เบ็ดกันต่อครับ ว่าสิหมานมั้นะครับ ครับเหยื่อย่างนะครับเหยื่อย่าง ครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับ ครับพี่น้องหลังข้างหน้าส่งมีอาการครับ ครับ มาลุ้นกันว่าใส่ไดนะครับ โอ้ใส่สวยอยู่ครับ โอ้เป็นปลาลูกครับ ครับปลาลูกคอกไม้นะครับ ครับผมปลาดาบนะครับบ่เอานะครับ นี่ครับ นี่ลูกคอกคนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมปล่อยนะครับอย่าไปเสียดายมันเถอะครับ ปล่อยเขาไปเลี้ยงลูกดีกว่า ครับผมเขาสึกบไดมากินเบ็ดไหมนะครับให้เขาเลี้ยงลูก นี่ผมปล่อยนะครับ ผมบ่เอาเลย ก็จะได้มีปลากินต่อไปครับ ไปไปหาเลี้ยงลูกสู ครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับ อนาคตข้างหน้าเขาจะได้มีปลากินได้หลายครับ ถือว่าเป็น แต้มสามนะครับแต่ว่าเป็นแต้มที่ต้องปล่อยครับ ครับผมไปดูน้ำกันต่อครับ ที่ครับพี่น้องลูกคอกเขา ครับผม เพื่ออนาคตข้างหน้าครับสิได้มีปลาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ครับเอาเอาแม่เข้าไปตัวเดียวลูกเขา เป็นพันเนาะครับ ปล่อยเขาไปเบิ่งลูกให้ลูกได้ออกขยายพันธุ์ให้เขามาได้ใส่เบ็ดให้พี่น้องกันเบิ่งต่อนะครับนี่แหละครับ ชีวิตผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาครับ ครับไปรุ่นกันต่อครับ ถือว่าเป็นแต้มสามนะครับตัวนั้น ครับไปเก็บกูไปน้ำกันว่าสิมีแต้มเพิ่มมั้ยนะครับ ครับก็ยังเงียบอยู่เนาะครับ อย่าไม่ได้หลายหลังครับ กับบรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮาครับ ที่เห็นนี่คือหญ้าเนาะครับ บ่แม่นเขาครับ ครับผมหลังนี้เหงื่อเหลือครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันเนาะครับ ครับหลังนี้สวบบ่อยู่ครับ ครับผม <laughs> สวบสะบัดครับโอ้ บ่แม่นสวบบ่อยู่ครับแนมบ่เห็นปูครับ หลังนี้เมียยังเหลือนะครับ ครับพี่น้องเบื้องหลังข้างหน้าครับ อุ้ยหมูผักหมูแน่ อุ้ยตีปลาแตกมาเลยพี่น้องเอ้ย สิอยู่บ่เนาะครับ เบิ่งครับ อุ้ย อุ้ยเบิ่งครับตีปลาแตกมาเลย อยู่บ่เนาะ อุ้ย เรียบร้อยครับ ครับผม โอ้กินเลือกความครับ ครับใส่สวยๆครับ อ้วนดีครับตัวนี้ ครับผมมึงครับ ครับมาแล้วครับแต้มที่สี่แล้วครับ ครับแต่ว่าแต้มที่สามปล่อยไปนะครับก็นับเป็นแต้มเนาะครับถือว่าพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ กินเลือกแข้งตัวนี้ เลือกคักเลือกแน่พี่น้องเลย ครับเดี๋ยวเก็บครับ สีกัดเอานะครับเดี๋ยวสีได้เปลี่ยนหมากเพชรใหม่อยู่ครับ ครับเดี๋ยวมาแต้มที่สี่แล้วครับ ครับหลังนี้ปูยั่งครับ ครับหลังนี้ ปลาสวบนะครับสวบเนียหล่อนตัวนี้ ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ ครับผมโอ้ยอยู่เนาะ ครับ มันรู้น้ำกันว่าสิอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้พันปลาตาย พันหญ้าตายครับผม ครับใส่สวยๆครับ ใส่ปลาเกลือนะครับ ครับผม คือว่าหมานครับโอ้ยหมานแล้วเสานี่ ครับ พอมีแต้มมีโตพี่น้องเขาเบิ้งนะครับกับเนื้อโบราณเนื้อกระปูครับ ขุดผมนี่ช่วงนี้ใส่ได้นะครับเพราะมันเป็นขุดเป็นน้องไงครับ พูดนะครับหนาหน้าก็อีกเทื่อครับล่มอวยจังใส่ได้นะครับ ครับหมานนะครับ โอ้กระสอบเพิ่นนี่หมานนี่ดีครับ เพิ่นคอมเมนต์มานะครับใส่กระสอบเพิ่นว่าหมานแท้ ครับหลังนี่ พี่เป้าเอาไปกินครับ ปลาปลากระเป้านะครับกิน ครับ หลังนี่ อ๋อปูดึงครับ ครับหลังนี่ส่งมีอาการครับเห็นดึงยิบยิบยิบอยู่ ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่ได้ อุ้ย โอ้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 ยมีไส้ครับมีไส้อุ้ย เดี๋ยวตักกันครับอืม มาแล้วครับอุ้ยอ้วนแท้ ครับผม โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง อุ้ยอ้วนแท้ครับปลากุด เบิ่งครับ โอ้ยตันจูรู โอ้ยหมานครับ ใส่งามๆเลยครับ เนื้อปูบ่ผิดหวังอีหลีครับ เอ้ย ห่อนครับห่อน แดดแห้งห่อนครับโอ้ยหมานหมานครับสอบหมานครับ โอ้ยปลอดภัยแล้วครับ ครับ ก็เบ็ดเหลือยังบ่หลายปานใดครับน่าได้เหลือประมาณยี่สิบกว่าหลังครับไปดูกันต่อครับว่าสิมีแต้มเพิ่มให้พี่น้องเขาได้ชมบ่เนาะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ดีครับแต่แดดแห้งไปแน่นะครับวันนี้ แดดแห้งจะเช้าโพดครับ ถือว่าหมานนะครับเช้านี้ มีแต้มมีโตให้ได้เบิ่งอยู่ครับ ครับ หลังนี้เหงื่อยั่งครับครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใส่โล่ครับ เบิ่งครับ อุ้ย เขาเอาสวิงตักเอาก่อนครับ ส่งปลาบ่ถือเบ็ดนี่ครับ แม่เบิ่งนึกว่าจะ ปลาบ่ถือเบ็ดครับพี่น้อง อยู่ ซื่อๆอยู่ครับ อุ้ยกินเลิกครับ มาแล้วครับปลอดภัยแล้วอู้ใหญ่ครับใส่โล่ตัวนี้ อู้กินเลิกกินเลิกครับ ครับพี่น้อง อุ้ยใส่ไงไม่อีกแล้วครับ โอ้ยหมานแถบอ้วนครับ บังครับ โล่สองเลยครับตัวนี้อ้วนแห้ง อุ้ยกินเลิกพร้อมครับ ดูดปูเต็มที่นะครับผมใส่น้ำบ่เลิกนะครับผมใส่น้ำตื่น มึงครับ อุ้ยกระสอบหมานอีหลี พี่น้องเอ้ยมีแต้มเบิ้งนะครับ ครับสมกับไปหาไตเงี้ยนะครับก็สิได้เงี้ย ลำบากพอควรที่กันครับยางหาเงี้ยก็สิได้ เอ้ยหมานครับ นี่ครับเงี้ยโบราณครับ เออ ใหญ่เลยหนักแล้วครับบัดตอนนี้ ครับ ครับไปดูกันต่อครับว่าสิมีแต้มเพิ่มมั้นะครับครับผมหมานแห้งครับ ครับหลังนี่หล่อนครับ ครับผม ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ น้ำขึ้นหลายครับตอนนี้ หลังนี้เป็นยังไงเหงื่อยั่งครับเดี๋ยวสิเก็บเหงื่อไว้ครับ หลังพี่ละ ครับเหงื่อ เหงื่อยั่งครับ ครับหลังนี้กินบอยู่นะครับโอ้ย กินบอยู่อีกละ ครับพี่น้อง เบ็ด นี่ครับฟังตรงข้ามตรงนี้เนาะครับ เบ็ดเสียครับ หาบ่เห็น ครับผม ยังหาโดดแล้วนะครับบ่เห็นครับ นาสิกินแล้วก็รุดนะครับ ดึงไป โอ้ยเสียดายครับ ผมเสียบแน่นนะครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับเหลือบนจักหลังนะครับ โอ้ยเบ็ดเสียเสียดายอยู่ครับ ครับเหงื่อยั่งนะครับ ครับเบื้องหลังนี่เป็นยังไงครับ โอ้ย เหงื่อยั่งนะครับ ครับนี่แหละครับงูหัวกะโหลกครับ สงสัยติดมองชาวบ้านมั้งครับติดมองก็ติดหลอบครับ ครับเพิ่นเอา ทิ้งไว้นี่เนาะครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับ ก็สิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะครับ โอ้ยหอนคักหอนแน่ครับ ลูกน้องก็ติดตามแต่เช้าตลอดครับ เพิ่นเดี๋ยวมวนนะครับเดี๋ยวลงมาเล่นน้ำครับ เดี๋ยวลงมาแล่นเล่นยอกันครับ ครับผมพี่น้องนาที่จำกันได้นะครับ เถียงในตำนานครับน้ำท่วมเมดครับ ครับผม ครับสามหลังสุดท้ายครับว่าสิมีแต้มให้พี่น้องเขาได้ชมบ่นะครับ อันนี้เป็นยังไง หลังนี้เป็นยังไง ครับเนี่ยยั่งครับ ครับพี่น้องก็ถือว่าหมานครับ ได้มาหลายแต้มอยู่เนาะครับเหยื่อปูถือว่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าครับเหยื่อปูกับ ปลากุดนะครับ ครับผมปลามันจะขึ้นมาเล่นยาครับมาหากินแม่งกินปูนี่นะครับ ถือว่าหมานแห้งครับ อู้หนักอยู่คือกันนะครับ ครับปูก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพราะว่าที่ได้ไปเสียบเบ็ดครับกุดข่าครับ ยังไม่ทันได้ลองเหยื่อปูให้พี่น้องเบิ่งเลยครับกุดข่าลองจะไม่กี่ซ่อนครับ ครับผม ก็ฮ้อนแห้งครับตอนนี้ อากาศเศร้าอากาศดีครับแต่ก็ เนาะคนยางนะครับยาง พายเดือนพายนี้ก็มีเหงื่อธรรมดาครับ กับเสียงนกนะครับอุดมสมบูรณ์ดีครับกุดน้ำใสนกเป็ดน้ำนกตุ่มนกกระย่างครับนกเจ้านกกระจอกนะครับหลายประเภทครับ ครับก็ ถ้าใครมัก คลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับใครดีก็ฝากกดติดตามครับผมหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับฝากแม่ด้วยครับหาอยู่หากินถิ่นราษี ครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าอยู่ไสจังเหมือนมาลุ้นน้ำกันครับ หากินตาม ผู้เฒ่าผู้แก่มันสอนครับฤดูนี่นานี่ใส่เงี้ยหยังครับป่ากุดป่าน้องครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานร่วมเนาะครับผลสรุปผลงานนะครับ อยู่บ้านนะครับว่าสิได้จักแต้มเนาะครับ ครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานร่วมนะครับ ของเสานี่ครับ ผลงานของเสานี่ครับเป็นผลงานร่วม ครับโอ้ย ครับอ้วนครับปลากุดเท่า ครับผม เดี๋ยวมาหกแต้มครับใส่สวยๆนะครับใส่ไงมีสองตัวครับ แต่เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง อ้วนแห้งครับเบิ่งครับ ครับถือว่าหมานะครับ ครับผม